เก็บเงินให้ลูกยังไงถ้าอนาคตลูกอยากสร้าง Startup เป็นของตัวเอง อยากเป็นเจ้าของธุรกิจไม่อยากเป็นลูกจ้างใคร เลยจะเรียนคณะ basci จุฬาที่เน้นสอน Business Management ร่วมกับ Innovation ซึ่งปัจจุบันค่าเทอมอยู่ที่ 200,000 กว่าบาท หรือปีละประมาณ 500,000 บาทค่ะ เรียน 4 ปีก็ 2 ล้านบาท สมมุติตอนนี้ลูกคุณอายุ 8 ปีแล้วจะเข้ามหาวิทยาลัยตอนอายุ 18 เท่ากับว่าคุณมีเวลาเก็บเงิน 10 ปีหรือ 120 เดือนค่ะ ถ้าฝากบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปที่ได้ดอกเบี้ย 0.25% ต่อปี แบบนี้คุณต้องเก็บเงินเดือนละ 16,500 บาทค่ะ แต่ถ้าคุณเอาเงินมาฝากในออมทรัพย์ดิจิทัลที่ปัจจุบันให้ดอกเบี้ยประมาณ 1.5% ต่อปี แบบนี้คุณต้องเก็บเงินเดือนละ 15,500 บาทค่ะ ไหนลองเอาเงินมาเก็บในพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้เอกชนที่ให้ผลตอบแทนประมาณ 3% ต่อปีกันบ้าง แบบนี้ต้องเก็บเดือนละ 14,400 บาทค่ะ ไหนลองลงทุนแบบเสี่ยงมากขึ้นหน่อยสิ ลองเก็บเงินในกองทุนรวมผสมหรือหุ้นปันผลดู ที่ให้ผลตอบแทนประมาณ 6% ต่อปี แบบนี้คุณต้องเก็บเดือนละ 12,300 บาทค่ะ ก็จะพอค่าเรียนลูกตอนอายุ 18 ไหนลองดูเป็นสายซิ่งเลย ลองลงทุนในหุ้นรายตัวหรือกองทุนที่มีความเสี่ยงสูง ที่ให้ผลตอบแทนประมาณ 10% ต่อปี แบบนี้คุณต้องเก็บเงินเดือนละ 9,800 บาทค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ การลงทุนแบบผสมผสานในช่วงต้น แล้วค่อยๆ ลดความเสี่ยงลงเมื่อใกล้ถึงเวลาเรียน จะช่วยลดความเสี่ยงได้ค่ะ คุณเก็บเงินการศึกษาลูกไว้ในไหนคะ บัญชีออมทรัพย์กองทุนหรือหุ้นรายตัว